อเออควายซะนะ
ถ่ายวิดีโอเลย
นี่นะคะเราก็เราจะกลับกันนะคะสวนนงนุชนะครับ โอ้ออริกซ์
นี่ ถ่ายไปดูเลย
นี่เนี่ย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 ห้าสิบวิออกลูกทีนึงอย่างนี้นี่
เนี่ย นี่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 
นี่นี่เออ
ใช่ห้าสิบปีออกลูก
อ่า
นี่แหละ
ใช่เหรอบ้า
เออตอนนี้แหละนี่แหละที่เขาล้อมเนี่ย
เขาเรียกมะพร้าวอะไรไม่รู้
มะพร้าวทะเล
อ่ามะพร้าวทะเลครับ
เออมะพร้าวทะเล
สามสิบเจ็ดปีนะครับถึงจะออกถึงจะสุกครับ
เออสามสิบเจ็ดปีสุก
สามสิบเจ็ดปี ลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณลูกละห้าหมื่นลูกละแสน
โอ
ว้าว
้ เบนเราไปหาขายกัน
เขาถึงทำกรงล่อไว้เลยค่ะ
เขาตรงว่า ลูกละเท่าไหร่นะถึงห้าแสน
ลูกละห้าหมื่นหรือห้าแสนครับลูกละแสนครับ
อ๋อห้าหมื่นถึงห้าแสน
คนได้กินน้ำมันต้องอร่อยแน่เลย
พี่เด็ก
โหแม่ง
กว่าจะสุกสามสิบเจ็ดปีเออ
ถ่ายทันไหมเนี่ยเมื่อกี้
รุ่นเราอะเบนเราเพิ่งเก็บขายเพิ่งรวย
ใช่ค่ะ
ผมว่าอย่างเงี้ยสมเหตุสมผล
เออ
ไม่ใช่ว่ากล้วยด่างอยู่ดีๆแม่งเป็นแสนเป็นอะไรเงี้ยมันไม่มีเหตุผลไง
เออ
ใช่
ก็อย่างเงี้ยเออ
อันนี้นกเอี้ยงเป็นนี่เป็นนี่นกเอี้ยงรู้จักเปล่า
อ๋อไม่ใช่คนนี้ไม่เป็นไรครับเขาเป็นนางกะทิจริงเลยครับ
เป็นนี่เป็นนี่ กูว่าหิว
<laughs> นกป่าครับนกป่า
กูว่าหิวอันไหนปลา
โหแม่เมื่อกี้เกือบถ่ายไม่ทันเลยมะพร้าวป่า
อ๋อลืมบอกให้พี่ถ่ายโอเค
พี่ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้
มาลง
ไม่พี่ลาพี่ลาพี่ลา
แต่ว่าส่วนนู้นครับก็จะเป็น
บอส เธออะบอสไว้บอสเออบอสแนทบอส
ได้ดูแวบๆนะสวัสดีครับ
ต้นไม้มาลงเจ้าของ
โหอดดูมะพร้าวทะเลเลยอะ
ถ่ายโรยป่ะ
ถ่าย แต่เมื่อกี้ดูไม่ทันนะพี่อะ
เออ
ดูต้นไม้ทะเลไม่ทัน
มะพร้าวทะเล
อ่าคันนี้ตกล่องแล้วครับคันนี้
ดูไม่ทัน ไม่เป็นไร
ตกลองไปแล้วหนึ่ง
เรารองเท้าแตะเขาหลุยส์วิตตองปะ
แอนด้าใช่
สาช้าง
ท่านประธานเราในส่วนเรานะครับ
โอเคครับ บ๊ายบายนะครับ
หาดูยานะครับว่าท่านอยู่ไหนนะครับ
เขาจะอยู่ในนี้ตลอดใช่ไหม
ใช่ครับบางครั้งก็ปลูกต้นไม้บางครั้งก็ใจปุ๋ยครับรดน้ำอ่ามา
เขาใส่รองเท้าหลุยส์วิตตองไหมพี่
เอารุ่นรุ่นล่าสุดครับ อ่าบางคนเขาคิดว่าเป็นพนักงานนะครับ
ท่านประธาน
โอเคบ๊ายบายหน่อยแม่
แต่ท่านไม่ค่อยทำทำไปของของท่านเขาชอบต้นไม้ครับ